สำหรับคนที่เกิดปีมะเมียหรือปีม้าในพ.ศ. 2568 นี้นะครับ ในปีนี้คุณจะ มีกำลังมากกับเพื่อนฝูงพรรคพวกพี่น้องเยอะแยะครับ คุณจะต้องการเอาชนะและต่อสู้กับอุปสรรคเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นการลงทุน ให้หลีกเลี่ยงอาชีพที่ เสี่ยงภัยนะครับ แต่อย่างอื่นให้คุณลงมือทำเพราะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงเข้ามาชักชวน แต่เพื่อนฝูงนี้เป็นตัวเกียบใช้ มาเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง ถ้าแบ่งสรรปันส่วนกันลงตัวตั้งแต่ต้น คือการทำเอกสารสัญญาอย่างรัดกุม ทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี ให้จำไว้ว่าคนเกิดปีม้า เงินได้ต้องถูกแบ่งไปบ้าง ถ้าไม่แบ่งจะเกิดปัญหาต่างๆ ดาวเทียงคงครับ เป็นดาวส่งผลให้คุณเกิดใจกว้าง สร้างแต่ปัญหา กล้าลงทุนเกินกำลังที่คุณมี 10,000 บาทกล้าออกรถเบนซ์เป็นคำพูดเล่นๆนะครับ ให้ระวัง นั่งเรือไปกับโจร โจรไปปล้นแต่คุณไปอาศัยเรือเขานั่งไปด้วย ดาวดวงเทียงคงนะครับ มาดูโงกุ้ย ผีทั้ง5ตัว ดาวดวงนี้ส่งผลให้คนคิดร้ายต่อคุณ มักจะมีเพศภัยให้คนดักทำร้าย ดักจี้ดักปล้น ทะเลาะอะไรกับกลุ่มไหนก็แล้วแต่ ห้ามไปเคลียร์เป็นอันขาด จะมีปัญหานะครับ ดาวห่ำตี้เป็นดาวมีเสน่ห์ในทางชู้สาว ไม่ควรใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายมากจนเกินไปนะครับ ไปปะทะกับดาวห้วยขี ดาวพญามารครับ องค์นี้คอยขัดขวาง ให้ทุกเรื่องนั้นไม่สำเร็จสมความปรารถนา มักจะไม่ราบรื่น จากเบาให้กลายเป็นหนักนะครับ แต่ถ้าคุณเคยทำบุญไว้บ้าง ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ